ครับและก็มาถึงช่วง Approved by Doctor Smith นะครับ เป็นช่วงที่ผมจะรวบรวมเอาคำถามข้อสงสัย รวมไปถึง forward mail เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ มาไขข้อข้องใจกันนะครับ มาวิเคราะห์ว่าเรื่องไหนจริงหรือไม่จริง เรื่องไหนเชื่อถือได้หรือไม่ได้กันครับ อย่างในสัปดาห์นี้นะครับก็มีหัวข้อมาจากคุณผู้ชมครับ ถามมาว่าการฟังเพลงคลาสสิกทำให้ฉลาดขึ้นจริงหรือเปล่าครับสำหรับเรื่องนี้ จริง Approve ครับ จากผลการวิจัยนะครับพบว่าท่วงทำนองของเพลงคลาสสิกมีส่วนช่วยทำให้คลื่นสมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงครับ ช่วยสร้างสมาธิทำให้การจดจำของเรา ความคิดและการวิเคราะห์มีศักยภาพมากขึ้น เพียงแค่ฟังวันละประมาณ สิบ นาทีครับ นอกเหนือจากการฟังเพลงแล้วนะครับ ยังมีวิธีการอื่นๆอีกที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพของสมองเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การสวดมนต์นะครับ หรือแม้แต่การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ หรือการเลือกรับประทานอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาศักยภาพของสมองนะครับ แต่ต้องเลือกดีๆนะครับ เพราะอาหารเสริมที่ดีต้องไม่มีส่วนประกอบของสารกันบูดครับ สิ่งเหล่านี้นี่แหละครับที่จะเป็นตัวช่วยในการสร้างเสริมศักยภาพของสมองเราครับ ครับคุณผู้ชมครับและขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Doctor Smith นะครับในช่วงออนไลน์คลินิกครับในช่วงนี้นะครับผมตั้งใจเลยครับที่จะเปิดรับเอาคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับวันนี้เราพูดคุยกับพี่ธงธงไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับการทานเค็มรวมไปถึงสถานการณ์การรับประทานเค็มของคนไทยที่เดี๋ยวนี้เยอะขึ้นเหลือเกินนะครับวันนี้ก็เลยมีคำถามหลั่งไหลมาเยอะแยะไปหมดเลยล่ะครับข้อแรกเลยนะครับได้ยินว่าการรับประทานเค็มทำให้ผมร่วงจริงหรือเปล่าคะ สำหรับคำถามนี้นะครับหมอคงต้องตอบว่ายังไม่จริงนะครับแต่อาจจะมีผลทางอ้อมนั่นเองครับการรับประทานเค็มเนี่ยนะครับทำให้สุขภาพของเราแย่ลงทำให้ร่างกายเราเกิดอาการคั่งน้ำและก็ความดันโลหิตสูงได้ครับก็จะเกิดผลตามมามากมายเลยทีเดียวส่วนการที่ทานเค็มแล้วทำให้ผมร่วงโดยตรงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังไม่มีข้อพิสูจน์นะครับมาดูที่คำถามจาก Facebook กันบ้างดีกว่านะครับคิดว่าตัวเองทานเค็มมาตั้งแต่เด็กครับพออยากลดความเค็มลงมันก็ทำให้อาหารจืดไปเลยจะแก้ไขอย่างไรดีครับแหมอันนี้เนี่ยนะครับก็มีเคล็ดลับอยู่ครับที่ทำให้เราบริโภคเกลือได้น้อยลงครับนั่นก็คือเวลาปรุงอาหารอะไรก็ตามลองลดนะครับพวกสารปรุงรสต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำปลาลดลงครึ่งหนึ่งครับรับรองว่ารสเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักนะครับพอชินแล้วนะครับก็ค่อยๆลดลงทีละนิดรับรองว่าจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมากเลยทีเดียวละครับเอาละครับและรายการ Doctor Smith ของเรานะครับยังมีกิจกรรมดีๆอยู่ครับนี่เลยครับหนังสือดีๆอย่างนี้นะครับถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็วนะครับเราให้กับคุณผู้ชมนะครับที่มากดไลค์ที่ Facebook ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช doctorsmithtv นะครับ เราจะสุ่มผู้โชคดี สาม ท่านต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เอาไปเลยครับ หนังสือถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็วจาก Amarin Printing ครับ ครับและต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของพวกเราในวันนี้นะครับ ร้านอาหาร On the Table และ The Crystal ครับ Luxury Community Mall สำหรับคนที่มีสไตล์ แห่งถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วสิครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามชมสาระความรู้ดีๆ เรื่องสุขภาพ ผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆ แบบนี้ได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์เกือบๆห้าโมงเย็นทางช่อง ห้า ครับ อย่าลืมนะครับ ทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Doctor Smith ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Doctor Smith.